สามสี่ไปครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่อุ๊บ วิริยะนะครับ และนี่คือครูชาไทยนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
พระเอกซิทคอมสนุกสนานแฝงธรรมะ มาหาความสนุกเล่นร่วมกับทิดสมปองและทิดสมพงษ์
ครับ
<laughs> กำลังเรตติ้งดีเลยนะครับ
ใช
ตอน่นี้เกิดดราม่าโอ้ร้อนร้อนระอุกันเลยนะครับมาเลย
อ่ะ อืม อ่ะพี่อุ๊บคะในฐานะที่เราแล้วก็น้องชาไทยเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมงานกับทิดสมปองและทิดสมพงษ์
ครับ ครับ
แต่ว่าเราแต่ตัวพี่อุ๊บเนี่ยคือเขาเรียกอะไรศรัทธาในตัวทิดสมปองอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนสึกอยากให้เล่านิสัยในช่วงก่อนสึกกับช่วงหลังสึกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ใช่ฮะ ครับ ครับ ช่วงก่อนศึกนะฮะ เราเจอกันบ่อยมาก ไปร่วมงานกันบ่อยก็พี่ชื่นชมนะศรัทธานะ เพราะว่าเป็นพระรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์ในการสอนคนที่มันโอเคอะคือมีความทันสมัยสอดแทรกธรรมะ คือเอาเหตุการณ์ปัจจุบันมาผสมผสานกันทำให้คนฟังได้รับความรู้แล้วไม่รู้สึกเบื่อ ไปร่วมงานกันหลายครั้ง ก็คุยกันมีไลน์กันด้วยแลกไลน์กันเจอกันบ่อยนะฮะก็มีความรู้สึกว่าศรัทธาชอบบอกเอออยากให้มีพระแบบนี้ในเมืองไทยเยอะๆนะฮะเราก็คุยกันก็อ่านคุยกันท่านก็บอกว่าถ้ามีอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิง สามารถไปแจมได้นะอะไรประมาณนี้อ่าพี่ก็ดูบอกโอเคอ่าเดี๋ยวมันมีอะไรอ่าเกี่ยวกับหนังซีรีส์อะไรที่มันก็สามารถทำได้นะฮะเดี๋ยวจะอ่าติดต่อท่านไปแล้วถามว่าค่าตัวท่านแพงไหมท่านบอกไม่เป็นไรครับร่วมด้วยช่วยกันครับ
อืม
<laughs> น่ารักมากเจอกันบ่อยๆเจอกันกี่ครั้งก็จะมีความสุขแล้วก็ดูเป็นกันเอง friendly นะครับและสิ่งที่เราศรัทธาคือพี่อุ๊บก็ถ้ารักเคารพศรัทธาใครเราก็
อืม
เปิดใจถวายเลยเต็มร้อยเต็มพันเลยฮะก็มีความรู้สึกว่าโอเคมากคือตอนที่ท่านบอกจะสึกใจหายเลยบอกอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพราะตอนหลังมันก็มีดราม่ามีอะไรประเด็นนะเราก็ยังอยู่ฝั่งเดียวกับท่านยังมีความรู้สึกว่าอืมทำไมคนต้องแอนตี้ต่อต้านแต่คนที่ชื่นชมก็เยอะนะคนที่ต่อต้านแอนตี้ก็มีมันเป็นเรื่องอะไรนี้รู้สึกว่าเราก็รู้สึกไม่ไม่ไม่
ร้อย อืม อืม
happy แล้วนะแต่ให้กำลังใจก็ส่งไลน์ข้อความไปให้กำลังใจท่านเสมอนะครับก็ได้เจอกันหลายครั้งเจอกันที่บ้านคุณแอมด้วยไปดูไก่ไก่ชนหางขาวหางหางขาวใช่ไหมฮะที่ที่ท่านชอบเรื่องไก่ประมาณนั้นไปร่วมงานกันหลายครั้งนะครับ
อืม อ่า คือก่อนสึกก็โอเคเลยสำหรับเรา
ครับ ก็น่ารักดีครับ
อืมอ่ะพอหลังศึกมาแล้วตัวพี่อุบเองเริ่มร่วมงานกันละ
<laughs> เออพอ พอหลังศึกนะฮะก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันละครซิทคอมอย่างที่บอกนะฮะของค่ายทีวีพูลมหาพาสนุกที่ชาไทยเป็นพระเอกนะฮะก็ เห็นความเปลี่ยนแปลงไปเยอะก็รู้สึกตกใจซึ่งเราพี่อุ๊บเองในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่อาวุโสหกสิบสองปีแล้วเห็นอะไรในวงการมาค่อนข้างเยอะ ก็บอกทุกคนเลยว่าคนเรามีขึ้นมีลงเวลาขึ้นและอย่าหลงเวลาลงมึงจะเจ็บตัวและเมื่อนั้นนะมึงก็เหมือนหมาหัวเน่าตัวหนึ่งเห็นมาเยอะแล้ว
อืม
ขึ้นเร็วดับเร็วมันเป็นวัฏจักรสังขารเลยตรงนี้พี่เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องเรื่องนี้เชื่อมากๆก็จะพยายามสอนทุกๆคนนะฮะรวมทั้งเนี่ยพระเอกของเรื่องราชาไทยด้วยเกิดมีความรู้สึกว่า ท่านเปลี่ยนไป ทิศเปลี่ยนไป
อืมก่อนศึกกับหลังศึกคนละแบบ
เออเราก็รู้สึกว่าคือกิริยาอาการมันไม่มีการสำรวมแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะว่ากดดันเก็บกดมานานมันก็เลยปล่อยเต็มที่ซึ่งบางสิ่งบางอย่างพี่ว่าคนเรานะฮะ ถ้าบวชกันมานานขนาดนี้จะต้องมีสามัญสำนึกนะฮะตรงนี้คือคือมีความคิดนะคือบางครั้ง เราก็เข้าใจว่าอ่ะโอเคนะเป็นการทำงานแล้วก็ท่านอาจจะแบบเห่อของใหม่ทิศอาจจะเห่อของใหม่แต่ประมาณนั้นนะฮะตรงนี้ก็เลยไม่ได้ว่าอะไรแต่คุยคุยกับคนรอบข้างที่สนิทกันคุยกับเจ๊วันคุยกับชาไทยว่าเออแปลกๆว่ะรู้สึกเปลี่ยนไปว่ะแต่ฉันก็ไม่กล้าสะกิดอ่ะเพราะว่ามีคุณแม่ติ๋มอยู่คุณแม่ติ๋มก็คงสะกิดเองอะนะเพราะว่าคงก็คงจะมีใครๆเห็นเหมือนกับพี่นะฮะตรงนี้นะฮะเพราะว่าสิ่งที่อาทิตย์กระทำอ่ะมันก็ไม่ได้ปกปิดอ่ะเขาก็ทำในที่สว่างใช่ไหมตรงนี้นะฮะตรงนี้เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้แต่หลายๆคน มองและคิด
อืม
<laughs> นะฮะตรงนี้นะครับ
อืมพี่อุ๊บคะเหมือนเราเคยโพสต์เตือนที่เหมือนประมาณสามสิบมกราที่เห็นเป็นพระ
อ่าสามสิบมกราคือ
อ่าสมพงษ์สมปองไพวัน
ครับมีก็รู้จักกันทั้งสามคนเลยสามทิศเลยก่อนศึกและหลังศึก
อืม
แล้วมีโอกาสได้ร่วมงานกันพอได้ร่วมงานกันเสร็จตอนนั้นร่วมถ่ายละครกันแล้วก็หลายตอนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงเป็นกูรูนักปั้นเป็นผู้อาวุโสเราก็สามารถที่สั่งสอนใครได้ในเมื่อ เราเห็นว่าเขาทำไม่ถูกต้องอย่างตอนเจนนี่มีปัญหาพี่ก็สั่งสอนคนเข้าไปดูตั้งสิบล้านคน น้องก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเป็นเรื่องจริงก็เลยโพสต์เลยอย่างที่เห็น
อืม
<laughs> กลายหลังจากนั้นมา สามสี่ วันโอ้แตกดังโพะเลยก็เกิดเกิดเรื่องเกิดราวเราก็รู้สึกว่าอืม เรามองคน หลายคนก็มา inbox บอกโอ้โหพี่อุ๊บมองขาดเว้ยมองคนไม่ผิดอะไรประมาณนี้คือในฐานะที่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเป็นอะไรนะเหมือนกระบอกเสียงคนไหนทำไม่ดีคนไหนทำดีเราก็อวยเราก็ชื่นชมหรือเราก็แบบไม่ใช่สมน้ำหน้าแต่เราตักเตือนเพื่อให้เกิดสามัญสำนึกและก็เป็นอุทาหรณ์สอนคนต่อไปนะครับ
อืม อืม ทำไมตอนนั้นพี่อุ๊บถึงมีการโพสต์เตือนเรารู้สัญญาณอะไรบางอย่างปะคะ
เรารู้สึกว่าสิ่งที่ทิศ ปฏิบัติตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว และเราก็เห็นคนแบบนี้มาเยอะผลสุดท้ายไปไม่ถึงดวงดาวขึ้นเร็วดับเร็ว จริงๆอย่างที่บอกเลยเห็นมาเยอะแล้วหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตพี่แล้วต้องมี ต้องไป มีส่วนพัวพันเกี่ยวพันเห็นตัวอย่างมาเยอะแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้นนะฮะ
เรียกว่าหลงแสงสีได้ไหมพี่อุ๊บ
มันก็มีส่วนนะฮะตรงนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างคือ คือคือตรงเนี้ยด้วยความที่หลายๆคนศรัทธาเขาบวชมาสามสิบปีพอออกมาแล้วเป็นแบบนี้หลายๆคนความศรัทธามันหายไปนะหลายๆคนรู้สึกว่าเสียดายวันเวลาเสียดายเคยกราบไหว้เสียดายเคยไปร่วมช่วยเรื่องปัจจัยอะไรประมาณนี้เออมันรู้สึกว่าทุกคน อึ้งเลยอะใบแดกเลยอะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเป็นอย่างนี้เราก็ตกใจนะฐานะขนาดพี่พี่ยังตกใจเลยตอนที่วันที่มีเรื่องราวกับทางอ่าผู้ใหญ่ที่พี่ติ๋มทีวีพูลเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่สบายใจรู้สึกก็ก็คุยกับเลขาพี่ติ๋มก็พยายามเคลียร์ก็พี่ติ๋มเขามืออาชีพอยู่แล้วคือก็ The show must go on สิ่งที่งานที่ยังทำค้างคาก็ทำกันต่อไปโดยที่ไม่มีเขา
อืม
เสียดายจริงๆเสียดายเสียดายความสามารถของเขา คนเก่งเก่งอ่ะพูดว่าเขาเก่งเราเสียดายตรงนี้
อืม อืม
ใช้ความเก่งให้ถูกที่ถูกทางเขาจะเป็นบุคคลที่มีคุณค่า นะของประเทศไทยคนหนึ่งเลย
ตอนตอนร่วมงานกันนะคะในมหาภาสนุกสำหรับเราอ่ะ เขามีปัญหาอะไรกับเราไหม
ไม่มีนะก็ส่วนมากก็คงจะเรื่องอ่าเขาติดขี้เล่นแล้วก็อาจจะด้วยนิสัยด้วยติดขี้เล่นแล้วก็อาจจะ อ่าเสียงดังบางเรื่องบางอย่าง บางเรื่องบางอย่างมันไม่ควรจะทำอ่ะแต่เราก็ไม่ได้อะไรเพราะถือว่าอาโตๆกันแล้วแล้วก็เรื่องเวลาอย่างก็เรื่องผู้หญิงพี่นุกจริงๆนี่ก็เป็นมุกใช่ไหมอ่าเวลาเจอผู้หญิงเขาก็จะมีอาการหลีไปกระซะกระซะกระแสะนางเอกดารารับเชิญผู้หญิงทนโดนหมดตอนแรกพี่ก็จะคิดว่าเป็นมุกเป็นอะไรของเขานะแต่เอ๊ะนานๆแล้วมันไม่ใช่แล้วแต่ก็ไม่ได้เตือนเพราะตรงนี้ต้องรู้เองเป็นเองเราบางสิ่งบางอย่างโตๆกันแล้วเราไม่สามารถไปสอนจระเข้ว่ายน้ำได้ <laughs> ใช่ไหมครับอืม
อื ม จริงๆถามตัวเราเองก็ไม่ได้มีปัญหากับท่าน
ไม่มีฮะก็ไม่มีก็เตือนเนี่ยนะว่าพี่คนหนึ่งคนที่รู้จักคนหนึ่งด้วยความหวังดีทุกคนนะนะฮะไม่ได้มีปัญหาไม่ไม่ได้มีอะไรกันแต่ในการที่มาทำเรื่องกล่องสุ่มของมหัศจรรย์เพราะว่าพี่ก็มีสินค้าที่เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็อ่ารู้สนิทกับเจ๊วันและคุณแอมแล้วก็สามารถที่มาร่วมด้วยช่วยกันน้องชาไทยด้วยดาราทุกคนหลายคนมาร่วมด้วยกันที่มาไลฟ์สดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะไลฟ์สดกันที่แถววัดอะไรนะประสิทธิประสิทธิอ่าประสิทธิเวชองครักษ์นครนายกนะครับ
อืม อืม วัดประสิทธิเวช อืม อืมแต่ว่าคือมันไม่ได้มีปัญหามาก่อนแต่อยู่ๆ
อ่าไม่ได้มีปัญหานะฮะ
เขาก็มาถอนตัวแล้วก็มีปัญหากับเจ๊ติ๋ม
ครับมาถอน อ่าฮะก็เรื่องเรื่องอ่ะมีเจ๊ติ๋มมีเจ๊วันอะไรก็อืมคือไม่ใช่ ทุกคนรังแกทุกคนบอกว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะคือพี่อยากจะบอกว่าไม่ได้มีใครรังแกใครแต่ความความจริงก็คือความจริงและความถูกต้อง นะฮะตรงนี้นะฮะถึงบอกว่ามันต้องชัดเจนคุณต้องยอมรับความจริงอันไหนผิดอันไหนถูกว่ากันไปนะฮะมันมันไม่ผิดหรอกผู้ใหญ่ผิดอย่างพี่ผิดพี่ก็ยอมรับผิดตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะ
อืม เรารู้ไหมก่อนที่มันจะเกิดปัญหาพวกนี้
ก็มันมีลางสังหรณ์ถึงได้โพสต์ <laughs> มีความรู้สึกว่า
อืม
ก็เห็นคนที่มีพฤติกรรมเยี่ยงนี้มาเยอะแล้วในวงการบันเทิงพี่หกสิบสองปีแล้วอยู่วงการบันเทิงมาสี่สิบปีมองปุ๊บ คือมองขาดเลยรู้แล้วว่า มันคงจะไม่นานหรอกแล้วมันก็จริงแต่มันเร็วเกินไปอ่ะเกินคาด
มันน่าจะ
<laughs> จริงๆ เออมันน่าจะเออจริงๆมันน่าจะอีกระยะหนึ่งอะไรประมาณนี้มันก็เลยรู้สึกว่าใจหายแล้วก็เสียดายนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า
กว่านี้อีกหน่อย
ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงหรือ เป็นมืออาชีพนะฮะพี่ว่ามันก็จะสามารถกลับมาได้แต่คุณต้องเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง คุยกันสิ่งไหนผิดคุณต้องต้องยอมรับผิดสิ่งถูกผิดคุยกันได้
อืม
วงการนี้มันมันสามารถคุยกันได้
เราเราเคยเตือนเขาแบบตัวตัวไหมคะ
ก็บอกว่าดังแล้วอย่าลืมนะก็ก็ก็เหมือนแซะเหมือนแซวอะไรกันนะ
อ่าแซวแซว
ดังแล้วเนี่ยจะลืมตัวไหมจะเหมือนเดิมไหมจะรีบมีเมียไหมอะไรเงี้ยกระแสไม่มีหรอกเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างแหละคือพี่อุ๊บจะทีเล่นทีจริงเราไม่ได้ไปจะต้องโอ้โหนั่งมาคุยต้องต้องข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าไม่ใช่ด้วยความเป็นพี่อุ๊บอย่างเงี้ยก็ทีเล่นทีจริงอะไรประมาณนี้เวลาถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันก็จะแซวใช่ไหมฮะที่บอกว่าดังแล้วถ้าจะลืมตัวไหมตอนนี้งานมากมายเลยอะไรประมาณนี้ครับบอกไม่มีอะไรยังเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม อืมคือท่านก็ปฏิกิริยาก็ตอบกลับมาแบบทีเล่นทีจริงเหมือนกัน
อืม อ่าก็เล่นมุกเล่น รับส่งกันเออเรื่องผู้หญิงก็เตือนกันเป็นไงมีเมียยังเนี่ยจะมีเมียกี่คนชอบแบบไหนนะอย่างนี้เอาไหมอย่างนี้เอาไหมอย่างนี้เอาไหมอะไรกันประมาณเนี้ยก็จะแซวเล่นๆกันนะครับ
อืม อืม อืมแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ ไม่มีฮะไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็ตรงนี้ก็อย่างเรื่องกรณีเรื่องกล่องสุ่มกล่องมหัศจรรย์ก็ต้องให้ชิวันเป็นคนเคลียร์พี่ในฐานะที่เป็นดาราอ่าคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่าอ่าเราก็ต้องสานต่อไปเพราะเป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้แล้วในเรื่องการทำบุญนะฮะตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาก็จริงๆก็อย่างที่บอกว่าถ้า
อืม
เขา อะไรนะมีสามัญสำนึกก็อยากมาสานให้เสร็จอะเพราะว่าเขาก็มีส่วนเพราะคนติดตามเขาเยอะเพราะว่ารายได้ตรงนี้เราบอกว่าเราไม่ได้มีค่าตัวกันแต่เรานำเงินไปทำบุญกันมันเป็นสิ่งที่เรามีความตั้งใจมากๆทั้งคนเจ๊วันเจ๊แอมเนี่ยทุกคนตั้งใจดาราทุกคนตั้งใจเหนื่อยนั่งรถไปกันโอ้โหครึ่งวันค่อนวันเหนื่อยมากทำด้วยใจกันแล้วมันอยู่ดีก็มาพังอะไรเงี้ยจริงๆเขาเป็นอะไรที่แบบคนติดตามเยอะเราก็หวังว่ายอดมันจะได้เยอะเพราะว่ายอดเยอะมันก็จะได้เงินเยอะมาทำบุญเป็นตัวเลขที่เยอะตรงนี้นะครับ
อืม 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 อ่าถามชาไทยในฐานะที่เราอยู่กับพี่อุ๊บเนาะเราก็น่าจะติดปล่อยให้ตามพี่อุ๊บไปตั้งแต่
ครับ
ครับ
ที่พระทิดสมปองยังไม่สึกด้วยซ้ำ
ครับ
ในก่อนสึกกับหลังสึกสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันแตกต่างกันไหมคะ
ก็ เป็นนิสัยเหมือนเดิมนะเพราะว่าจะมากจะน้อยก็คือแตกแตกต่างกันครับเพราะว่า ตอนที่ท่านบวชท่านก็เป็นคนที่ตลกแล้วก็เฮฮาอยู่แล้วครับพอสึกออกมาก็จะเจอในอีกมุมหนึ่งก็คือจะเยอะหน่อยก็คือจะเล่นจะสนุกอะไรแบบนี้ครับก็
อืม
ผมก็ขอชมนะครับว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถนะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ท่านแบบไม่ได้มาสายนี้แล้วแบบมาเล่นหนังอะไรละครอะไรแบบนี้ครับ เป็นคนที่แบบเล่นได้ดีมากแล้วก็ธรรมชาติมากผมยังแอบชมเลยว่าแบบทำไมเขาแบบเล่นได้ดีหรือว่าเขาผ่านการเล่นละครมาก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม
อืม
ก็กำลังเล่นหนังแบบเข้ากันด้วยดีเลย
เข้าขากันเลย <laughs> เรตติ้งดีด้วยละครเรตติ้งดี
ครับ พอพอทราบมาผมก็รู้สึกว่าตกใจว่าแบบ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่แบบ
ครับ
งานโอเคอะไรทุกอย่างโอเคเลยครับก็ยังตกใจอยู่ครับ ก็
อืม
นั่นแหละครับก็อยากอยากให้เขาแบบ กลับมาเล่นก็ยังดีนะแบบ
อืม
ทั้งสองฝ่ายคุยกัน
กลับมาอยู่ด้วยกัน
ก็ต้อง
ดีๆครับ
เนาะเออ
ขอโทษต้องขอโทษเจ๊ติ๋มขอโทษแม่ติ๋มขอโทษแม่วานครับทุกสิ่งทุก
ใช่ครับว่าอะไรผิดอะไรถูกครับ
อืม
อย่างมันก็จะดีขึ้นทุกคือผิดแล้วอะต้องผิด
ใช่ครับ เพราะว่า หนังหนังกำลังเรตติ้งดีเลยนะพี่อุ๊บนะ
อืมอืมอืม
ครับ
อืม
แต่แต่แต่ละครซิทคอมก็ยัง ดำเนินการต่อไป
ดำเนินต่อไปครับ
อืม
ไม่ได้นะก็ปรับบทไป
ค่ะ
เหนื่อยหน่อย <laughs> ก็ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะก็ต้องถ่ายกันหนักหนามัน
เออ แน่นอน
on air ทุกวันนะฮะก็ต้อง
ใช่ครับ
อืม
อ่าเห็นบอกอาจจะมีพศ คนใหม่คนไหนรูปไหนองค์ไหนเดี๋ยวก็ว่ากันต่อไป
ก็รอติดตามครับ
เราติดตามนะฮะต่อไป
อืมอย่างนี้ชาไทยเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เราจะหมดศรัทธาในตัวทิดสมปองไหม เพราะว่าในฐานะที่เราก็ติดตามมาจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยที่มีปัญหาเรื่องราว
ไม่ ก็ก็ไม่หมดครับแต่ว่าแค่ไม่เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจสาเหตุของเขาว่าเขาแบบทำไมแบบมัน ไปแบบกระทันหันฟ้าแลบแบบนี้แบบโดยที่แบบผมก็ไม่รู้ตัวคือทราบอีกทีก็คือทุกคนที่ทีมงานตกใจกันมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันร้ายแรงขนาดนี้เลยเหรอถึงแบบต้องแบบ งดทุกรายการที่แบบร่วมงานอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ก็รู้สึกตกใจมากครับทั้งที่แบบ
อืม
วันวันแรกที่ถ่ายกันก็คือทุกคน friendly ทุกคนสนุกสนานเล่นกันโอเคกำลังเข้าขากันเลยครับ
อืม พี่อุ๊บตอนนี้คนเขาฝากความหวังไว้ที่เราว่าเราจะดึงทิดสมปองกลับมาได้ไหม
เหนื่อยนะพี่ว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าเรื่องวันนี้นะมันบางเรื่องเราไม่สามารถ
อืม
ที่จะจะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะว่าตรงนี้คนเข้ามาหาเขาเยอะมาก เราก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเข้ามาหวังอะไรคือเหมือนเด็กน้อยเพิ่งเริ่ม เข้า อ่า เข้าสู่วงการบันเทิงง่ายๆนะอาจจะมีพลั้งพลาดอาจจะมีหลงแสงสีเสียงอะไรไปบ้างเราก็หวังว่าคนที่เข้ามาหาเขาว่าก็น่าจะเป็นคนดีมากกว่าคนไม่ดีตรงนี้พี่ว่ามันต้องระยะการเวลาจะต้องพิสูจน์และตัวเขาเองถ้าเกิดตอนนี้ก็มันมีมันมีเอฟเฟกต์นะจากคนติดตามจากคนที่รู้สึกว่าไม่ happy แล้วก็รู้สึกว่าก็โดนโจมตีเหมือนกันมันก็มีผลกับตัวเองเหมือนกันก็อยู่ที่ตัวเขาเนี่ยว่าเขาจะทำอะไรต่อแต่ก็ภาวนาให้เขามุ่งมั่นทำในสิ่งที่ดีให้ให้ทำให้สิ่งที่รู้สึกว่า ให้เขากลับมาเป็นคนเดิมพี่ไว้ได้แต่หวังแค่นั้นให้เขามาทำงานที่สานต่อให้เสร็จไปและคุยกันผิด เด็กผิดเด็กขอโทษผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้อภัยสังคมให้อภัยนะครับ
อืมโอเคค่ะพี่อูขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออินเสิร์ตก่อน
ครับ รู้สึกครับ
โอเคครับอ่ะปิดก่อนเลยครับปิดก่อนครับ
ตอบดีไม่ต้องกังวล